คุณอาจจะไม่เชื่อคุณผู้ชมว่ารถคันนี้นะครับราคาแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วไมล์โคตรน้อยไมล์หลักหมื่นไมล์แปดหมื่นโลเท่านั้นครับการันตีโครงสร้างบอดี้เดิมน็อตไม่มีขยับไม่กลับสีกอไมล์แน่นอน รับชมคลิปนี้ไม่มีผิดหวังคุณผู้ชม รถคันนี้นะครับเป็นปี สองพันสิบสี่ แล้วบอกได้เลยว่าเจ้าของเดิมดูแลดีครับ ปรับสภาพมาไว้โคตรโหดเลย คันนี้ครับเจ้าของเดิมแต่งล้อแม็กมาแล้วแม็กเป็นขอบ สิบห้า นะครับยางปี สองพันยี่สิบสาม แล้วพรบภาษีทุกคันเราต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วเช่นกัน ออปชั่นข้างในคุณผู้ชมผมจัดเต็มรายละเอียดครบทุกจุดเลยครับได้โครงสร้างบอดี้เดิมเบาะหนังรอบคันคุมโทนด้วยสีดำอย่างนี้เลยคุณผู้ชม จอกลางนะครับติดระบบแบบทัชสกรีนมาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว มีกล้องถอยหลังไว้ให้ด้วย แอร์ แอร์ ออโต้นะครับพวงมาลัย multifunction และที่สำคัญรถคันนี้ครับไม่ได้มีดีแค่ราคาถูกสภาพใหม่แล้วไมล์น้อยนะ เจ้าของเดิมครับแต่งท่อคู่มาไว้ให้เรียบร้อยแล้วคันนี้โคตรสปอร์ตเลยครับมีสปอยเลอร์หลังไว้ให้เรียบร้อยผมลงรายละเอียดไว้ให้ทุกจุดแล้ว รับชมคลิปนี้จบท่านตัดสินใจซื้อได้แน่นอน ไปรับชมคลิปกันเลยครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับผมผมเปรมเพชรยนต์เป็นที่ปรึกษาด้านฝ่ายขายนะครับ วันนี้ผมคัด โตโยต้า Yaris หนึ่งจุดสอง จี ตัวน่าสนใจเข้ามา ไมล์หลักหมื่นเท่านั้น แล้วราคาเนี่ย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท เป็นรถแฮชแบ็กหน้าประตูที่น่าสนใจมากคุณผู้ชม เดี๋ยวผมพาชมรอบคันก่อนนะครับ รอบคันเนี่ย บอดี้คันนี้ครับ เป็นสีขาวมุกสวยสดงดงามเลยนะเหลี่ยมสันการประกอบครับ คมชัด ไม่มีบิดเบี้ยวเลย แล้วเรารับประกันครับ ไม่มีประวัติการชนพลิกคว่ำจมน้ำแน่นอน เจ้าของเดิมคันนี้เปลี่ยนล้อแม็กสวยๆมาให้แล้ว แม็กเป็นขอบ สิบห้า ครับ ยางปี สองพันยี่สิบสาม ดอกยางเหลือครบเลย แล้วพรบภาษีเราดูแลให้เราต่อไว้ให้เรียบร้อยแล้วละครับ ท่านผู้ชมไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติม ซื้อวันนี้ครับคุณผู้ชมเราแถมประกันเครื่องเกียร์ให้ อ่ะขออภัยไม่ใช่ประกันเครื่องเกียร์ขออภัยนี่ขออภัยนะครับ เป็นประกันฉุกเฉินหนึ่งปีนะครับ ไม่ว่าท่านจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยนะ ทั่วประเทศเลย ท่านโทรหาประกันมีรถไปช่วย ประกันประกันนี่หมายถึงประกันฉุกเฉินนะครับ ประกันฉุกเฉินหมายความว่ารถของท่านเนี่ย จอดสนิท นะครับ ไม่มีน้ำมัน ขยับไม่ได้อยู่ส่วนไหนของประเทศก็ตามโทรหาประกันนะครับ มีรถสไลด์ไปช่วยไปช่วยท่านไปยังพื้นที่ปลอดภัยแน่นอน อันนี้แพงมากเราแถมให้นะครับ เราแถมให้ซื้อกับเซลล์เปรมนะ เหมือนเดิมคุณผู้ชม ศูนย์ เก้า ห้า ครับ เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด เดี๋ยวคลิปนี้ผมพาลงรายละเอียดทุกจุดเลย พาชมรอบคันก่อนนะครับ คันนี้มีสปอยเลอร์หลังด้วยเป็นรถแฮชแบ็กห้าประตู โครงสร้างบอดี้เดิมนะครับ อันนี้เราการันตีให้ไม่มีประวัติการชนพลิกคว่ำจมน้ำแล้วน็อตไม่มีขยับเลย เป็นรถเข้าใหม่ยังไม่มีการปรับสภาพนะ เข้าใหม่จริงไหม ดูจากหน้ารถก็รู้ครับ รถเข้าใหม่รอปรับสภาพ ปรับสภาพอะไรคุณผู้ชม ดูแลทำความสะอาดเบาะนะครับ โคมไฟเนี่ยก็อาจจะไปทำความสะอาดให้ลดความเหลืองนะ แล้วไม่มีการกลับสีย้อมแมวกอใหม่นะครับ อันนี้เรารับประกันไมล์หลักหมื่นเท่านั้นไม่กอไมล์คุณผู้ชมและพรบภาษีต่อไว้ให้เรียบร้อย ซื้อไปใช้งานได้เลยสำหรับ Toyota Yaris หนึ่งจุดสอง จี ปี สองพันสิบสี่ คันนี้ ราคาเบามากๆ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น แล้วตอนนี้บอกก่อนว่าดอกเบี้ยเราถูกมากๆนั่นเองนะครับ คันนี้ครับไฟหน้าได้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์อันนี้แล้วแต่คันนะบางคันอาจจะเป็นฮาโลเจนคันนี้เป็นโปรเจคเตอร์ฮาโลเจนนะครับมีไฟตัดหมอกมาไว้ให้เรียบร้อยแล้วไฟหน้าบอกได้เลยว่าออปชั่นครบครับออปชั่นไม่ขาด ในรถราคาแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน คุณได้ไฟตัดหมอกไปแล้วในขณะที่รถ Altis หนึ่งจุดหก จี ปีใหม่น่ะยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้อันนี้เป็นข้อได้เปรียบของคันนี้เลยครับกระจังหน้าเป็นสีเทาตัดด้วยสีเทาอย่างนี้นะ บอกก่อนนะว่า บอดี้รถสีขาวมุกอย่างนี้เข้ามา น้อยมากๆนะครับสำหรับบอดี้รถนะอ่ะผมพาชมก่อนนะครับสีขาวมุกหาค่อนข้างยากนะครับส่วนใหญ่จะเป็นสีบรอนซ์เงินสี สีส้มสีดำอะไรประมาณนั้นแต่สีขาวมุกหายากนะครับเราเราเป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะส่วนใหญ่เป็นรถหน่วยงานปลดระวางข้อดีของรถหน่วยงานปลดระวางครับคือเข้าศูนย์เช็คทุกระยะนะครับ การันตีได้เลยว่าตัวเครื่องเนี่ยมีการผ่านการดูแลมาแล้ว หลายจุดนะครับผมอ่ะพาไปดูซุ้มล้อกันดีกว่า ซุ้มล้อครับ ข้อดีของการถ่ายรถแบบยังไม่ปรับสภาพนะคุณผู้ชมมันคือการเช็คได้ว่า เครื่องเกียร์เอ่อน้ำมันเครื่องเกียร์ตรงเนี้ยครับไหลเยอะไหมนะครับตรงนี้ไม่มีน้ำมันไหลเยอะเลยนะโช้คเบ้าโช้คปกติเลยครับซุ้มล้ออะไรต่างๆประมาณนี้เลย ไม่ ไม่มีการปรับแต่งตัดสภาพใดๆทั้งสิ้นนะคุณผู้ชม รถโครงสร้างบอดี้เดิมแล้วยางตรงนี้เออแม็กนะครับล้อแม็กสวยๆอย่างนี้เลยได้เป็นแม็กเลนโซ่คุณผู้ชมแม็กขอบสิบห้าครับดำเงาอย่างนี้เลยแล้วยางเนี่ยบอกได้เลยว่ายังไม่เสื่อมสภาพได้ยางปี สองพันยี่สิบสาม ด้วยนะครับของ Leon Sport นั่นเองบอกเลยว่ารถติดหนึบคุณผู้ชมขับรถรถติดหนึบนะครับกระจกมองข้างคุณผู้ชมพับปรับไฟฟ้าได้นะครับมีไฟเลี้ยวในตัวด้วยออปชั่นครบเลยสำหรับรถ Eco Car นะครับ Eco Car รถห้าประตูเป็นแฮชแบ็ก แล้วคันนี้คุณผู้ชม คนออกแบบดีไซน์ออกมาค่อนข้างสวยนะครับบอดี้รถสีขาวมือจับประตูเป็นแบบสีดำตัดโทนอย่างนี้เลยกระจกตรงนี้กระจกเดิมจาก Toyota นะครับคิ้วกันสาดอะไรตามปกติเลยเก่าตามอายุการใช้งานอันนี้เป็นสนิทรถมือสองแล้วคันนี้นะครับได้เป็น smart key มาเรียบร้อยแล้วนะเป็นแบบ push start นั่นเองนะครับไม่ต้องกลัวเรื่องเออเผื่อบางคนเนาะไม่ชอบแบบกุญแจแบบไขเนาะเนื่องจากมันดูแบบค่อนข้างเก่านะครับค่อนข้างตกเทรนเทรนนี้กำลังมาเป็นกุญแจแบบ keyless นะครับ คันนี้ออปชั่นเนี่ยเดี๋ยวผมไปเจาะลึกอีกทีตรงฝั่งคนขับเนาะให้ดูคร่าวๆก่อนพวงมาลัยนะครับได้เป็นแบบ multifunction แล้วก็จอกลางเป็นจอ touch screen มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะจริงไหมเดี๋ยวผมพาไปดูนั่นเองแอร์ครับเป็นแอร์ปรับอากาศอัตโนอัตโนมัติเรียบร้อยแล้วนะแต่ตรงนี้คุณผู้ชมเป็นเบาะหนังนะครับเดินด้ายเย็บตะเข็บส้มสวยงามนะครับรถ การันตีโครงสร้างบอดี้เดิมส่วนพวกตกแต่งอะไรต่างๆอันนี้แล้วจะแล้วแต่เจ้าของเดิมนะอ่ะ คันนี้ครับเรามีรูปเล่มชัดเจนนะคุณผู้ชม รถเป็นชื่อรถจากบริษัทเราและบริษัทเราซื้อสดมานั่นเองเราบริษัทเราเปิดมามากกว่า ยี่สิบห้า ปีนะครับ ที่ดินเรามีมากกว่า สามสิบสี่สิบ ไร่เลย แล้วเป็นที่ดินของเราเราซื้อสดเลยนะครับ ไม่มีการผ่อนใดๆทั้งสิ้นคุณผู้ชม อันนี้ ให้ความมั่นใจได้นะครับ ว่าบริษัทเรามีความน่าเชื่อถือในระดับหนึ่งเลย ที่ดินเนี่ย ห้าสิบ ไร่เลยก็ว่าได้นะครับ พาชมตัว Sport Make Arc กันดีกว่านะครับ เรียงเป็นตะเข็บสวยไม่มีการตัดแต่งใดๆทั้งสิ้นคุณผู้ชมไม่มีการตัดแต่งนะครับ ไม่มีรอยบิดรอยเบี้ยวอะไรต่างๆ สปอร์ตโครงสร้างเดิมตรงนี้ครับ เคลียร์หนึ่งจุดเนาะอ่ะตรงนี้เดี๋ยวผมค่อยเก็บดีกว่า อาจจะเปลืองเวลาท่านผู้ชมนิดหน่อย ปุ๊บมามาชมเสา A เสา A คือตรงไหนเดี๋ยวผมพาให้ชมใกล้ๆเออ มองให้เห็นภาพรวมดีกว่า ซื้อรถมือสองเดี๋ยวผมพาเช็คนะครับรถมือสองเรา วิธีการเช็ครถมือสองเช็คจากตรงพวกหัวน็อตครับแล้วก็ตรงโครงสร้างไว้ที่เดิมอย่างเช่น สปอร์ตอาร์คอย่างที่ผมพาท่านผู้ชมเช็คนะครับ เสา A คือตรงนี้พามาดูตัวน็อตนะครับน็อตเนี่ยถ้ามันมีการ ตัดแต่งมานะครับถอดออกไปเปลี่ยนน็อตจะมีร่องรอยการไขนะ ตรงนี้ น็อตเนียนเดิมเลยเก่าตามสภาพเท่านั้นมีแค่คราบฝุ่นเท่านั้นคุณผู้ชมไม่เป็นไรเดี๋ยวเราปรับสภาพให้คุณผู้ชม รถเพชรยนต์เรานะครับมีในสต็อกมากกว่าหกร้อยคันแล้วทุกคันนะครับผ่านการตรวจเช็คโดยบริษัทชิคเรียบร้อยแล้ว บริษัทชิคคืออะไรนะครับขอบอกก่อนว่ารถทุกคันมากกว่าหกร้อยคันนะครับมีไฟแนนซ์เข้ามาเกี่ยวข้อง จำเป็นต้องมีการตรวจเช็คโดยบริษัทชิคมาตรฐานเยอรมันคุณผู้ชมตรวจเช็คสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดนะเพื่ออะไรครับเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณลูกค้าครับว่าคุณได้มีการได้รถที่มีการผ่านการตรวจสอบมาแล้วสองร้อยเจ็ดสิบสี่จุดมาตรฐานยุโรปเยอรมันเลยนะครับแล้วก็เพิ่มเครดิตให้กับทางธนาคารครับผมว่าเขาจัดไฟแนนซ์ให้คุณผู้ชมไปแล้วนะครับ เขาจะได้รถเกรด A ครับไปอยู่ในระบบนั่นเอง <laughs> เมื่อกี้ กระตุกไปนิดนึงเนาะเห็นหน้าตัวเองแล้วกระตุก เบาะหลังคุณผู้ชมรถอีโคคาร์นะครับ เบาะหลังได้เป็นแบบเบาะหนังเลยนั่งสบายมากๆแล้วแอร์โตโยต้าแบบเย็นฉ่ำแน่นอนนะครับรถคันนี้คุณผู้ชมมีช่องเก็บเอกสารถึงสองฝั่งเลยนะรถบางคันเนี่ยอาจจะได้แค่ฝั่งเดียวคันนี้ได้มาสองฝั่งอันนี้เป็นข้อดีของ Toyota Yaris คุณผู้ชมแล้วน้ำมันนะครับเป็นน้ำมันเบนซินล้วนเลย ปุ๊บตรงนี้เคลียร์ การันตีโครงสร้างบอดี้เดิมแน่นอนใครอยากได้รถคันนี้ติดต่อไปมาครับศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด รถคันนี้ไม่ได้มีดีแค่ออปชั่นครบนะครับไม่ได้มีดีแค่ราคาถูกแล้วไมล์น้อยคันนี้คุณผู้ชมได้สปอยเลอร์หลังแบบสปอร์ตมาเลยแล้วท่อหลังท่อคู่ด้วยนะใครแบบ ชอบแบบรถอีโคคาร์แต่ใจสปอร์ตแนะนำอย่างนี้เลยคุณผู้ชม ท่อคู่ได้ข้อคู่อย่างนี้เลยแล้วเป็นรถสายประหยัดน้ำมันด้วยนะครับใครที่แบบอยู่ในเมืองเนาะ แล้วรถมันค่อนข้างติดนะครับใครอยากได้รถไว้ใช้งานไม่ต้องเปลืองน้ำมันแล้วรถจะคงความสปอร์ตแนะนำคันนี้เลย สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นรถเล็กสเปคใครครับสเปคผมแล้วแน่นอนนะค่อนข้างชอบเลย อย่างที่ผมพูดไปนะครับปุ๊บมีกล้องหลังไว้ให้แล้วนะครับผมมันใช้งานได้จริงไหมเดี๋ยวผมพาไปชมนะครับเปิดมาตรงนี้อ่ะตรงนี้เอ่อ ปุ๊บ ช่องเก็บของคุณผู้ชมค่อนข้างกว้างเลยนะครับอันอันนี้มัน คนช่างนะครับกำลังปรับสภาพอยู่อันนี้ค่อยว่ากันเนาะแต่บอกได้เลยว่าโครงสร้างการันตีบอดี้เดิมแน่นอนนะครับ ถอดออกให้นะครับสักครู่หนึ่ง ฟึบ ฟึบ โอเคอันนี้ยังไม่มีการปรับสภาพนะครับอันนี้ขออภัยแต่มันไม่ได้มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะคุณผู้ชมอันนี้อาจจะเป็นความผิดพลาดของช่างเทคนิคนะครับอ่ะ พามาชมตรงนี้ดีกว่า ขออภัยคุณผู้ชมเมื่อกี้นะครับ เอ่อผิดพลาดนิดหน่อยเนาะเนื่องจากเป็นรถเข้าใหม่ยังไม่มีการปรับสภาพนะเอ่อ ตัวช่างอะไรเนี่ยก็อาจจะผิดพลาดทางเทคนิคนะครับอันนี้รถไม่มีปัญหาอะไรไม่ได้เสียหายอะไรนะครับแค่ตรงนี้ มันตกจาก รางมานั่นเองอันนี้ขออภัยด้วยนะครับแต่รถไม่มีปัญหาอันนี้ผมรับประกันไม่มีปัญหายังไงเดี๋ยวผมพาชมนะครับตรงนี้มียางอะไหล่มาให้ถุงมือมาให้นะครับแล้วก็ รถ เอ่อล้อรถนะครับไม่มีปัญหาได้ไงนะครับคือตรงนี้เลยสำคัญคือตรงนี้วิธีการเช็ครถมือสองครับซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่อันนี้สำคัญมากรถคันไหนไม่มีนะไม่แนะนำให้ซื้อเลยครับเพราะว่า รถที่มันเดิมมาจากโรงงานรถออกจากโรงงานนะครับจะมีซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่อย่างที่ผมให้ท่านให้ท่านผู้ชมให้ท่านผู้ชมดูเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมไม่เชื่อนะไปดูจากป้ายแดงได้เลยครับเปิดท้ายออกมานะรุ่นเดียวกันเนี่ยเปิดท้ายมาปุ๊บจะมีซีลทางมะพร้าวสีขาวเปลือกไข่ไหมมีผมรับประกันเลยว่ามีไม่มีโทษผมได้เลยครับอันนี้ผมกล้ารับประกันนะรถคันนี้โครงสร้างบอดี้เดิมจริงๆดูจากเหลี่ยมสันการประกอบข้างๆคุณผู้ชม สวยสดงดงามนะครับไม่มี ไม่มีจุดไหนน่าสงสัยเลยไปเดี๋ยวเราไปสตาร์ทเครื่องดีกว่าอุ้ยผมลืมผมลืมปิดขออภัยสักครู่นะ นี่ลูกค้าเยอะคุณผู้ชมผมปล่อยเอาติดไปด้วยขอขอขิงนิดนึงนะครับวันนี้ผมปล่อยเอาติดตัว หนึ่งจุดแปด สปอร์ตไปนะครับรถสภาพดีเลยวันนี้ ปรับสภาพนิดหน่อยนะครับทำความสะอาดเบาะเนื่องจาก ก่อนปล่อยรถเนาะเราต้องทำความสะอาดให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วเนื่องจากเราเอารถตั้งไว้ที่หน้าร้านครับก็จะมีลูกค้าหน้าร้านเนี่ยมาลองนะครับแต่ส่วนใหญ่พวกเราอะเซลล์มากกว่าหกสิบท่านที่เพชรยนต์นะครับจะได้ลูกค้ามาจากทางออนไลน์นั่นเองดังนั้นคนที่ดูคลิปผมอยู่เนี่ยดูได้จากทั่วทุกมุมโลกเลยครับเนื่องจากเป็นวิดีโอทาง YouTube ทาง TikTok นะครับวิดีโอออนไลน์ ท่านแค่ดูอยู่ท่านโทรมาหาผมจองจัดจบนะครับจองล็อกรถไว้แล้วก็ทำไฟแนนซ์แล้วก็จบได้รถไปขับอย่างนี้เลยนะครับไม่ว่าท่านจะอยู่ส่วนไหนของประเทศไทยอยู่ส่วนไหนของโลกนะครับจองจัดจบพอโทรมาที่เบอร์ขวามือด้านล่างท่านผู้ชมพอนะครับนี่ครับเป็นแบบ push start เหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะครับไมล์หลักหมื่นจริงไหม แปดหมื่นห้าพัน โลไม่กอไมล์แน่นอนอันนี้เรากล้ารับประกันนะครับรถทุกคันของเราไม่มีการกอไมล์รถปี สองพันสิบสี่ สภาพยังดีอยู่เลยครับเครื่องเสียงดังมากนั่นเองขออนุญาตลดเสียงนะครับ อันนี้จอติดมาให้เรียบร้อยแล้วเผื่อใครอยากได้จอทัชสกรีนนะครับคันนี้มีมาให้กระจกมองหลังครับผู้ชมไม่มีมัวนะไม่มีแบบรอยแตกใดๆทั้งสิ้นครับสภาพยังใหม่อยู่เลยอันนี้ครับผมผมเซลเปรมนะครับใครมาหน้าร้านแล้วติดต่อครับผมนะครับผม ปั๊บ ใหม่แค่ไหนนะครับ ตรงนี้ก็ฉีกแค่นี้นะครับ <laughs> ไปอะไรใช้การได้ปกติเลย คันนี้ผมชอบตรงไหนรู้ไหมผู้ชม ชอบที่ว่ารถรุ่นนี้ครับให้เป็นแบบ Air Auto มาแล้วนั่นเอง คันนี้ผมอาจจะลงสเปคนิดนึงเนาะ คลิปเก่าๆผมไม่ค่อยลงสเปคเนื่องจากขายรถมือสองเนาะ ใครสนใจรถรุ่นไหนเนี่ยเขาก็ค่อนข้างรู้สเปคอยู่แล้ว แต่เขาอยากได้เป็นรถมือสองเนื่องจากรถเนี่ยมือสองกับมือหนึ่งต่างกันตรงที่ว่า ราคาตกลงหลายแสนเลยนะครับ แล้วสภาพมือสองเนี่ยหลายๆคันค่อนข้างดีนะครับ แต่คันนี้ผมชอบตรงไหน ชอบตรงที่ว่าราคามันถูกแล้วได้ออปชั่นมาครบครับ แอร์ได้เป็นแอร์ออโต้เลยนะ ปรับอากาศอัตโนมัติเลยครับเนี่ยครับ เลือกได้เลย ตรงนี้ก็เป็นแบบปรับพัดลม ตรงนี้ก็เป็นแบบปรับอากาศนั่นเอง อันนี้ก็เลือกช่องทางได้นั่นเองนะครับ แล้วแต่วิธีการใช้งานของท่านผู้ชมเลย รถคันนี้ราคาแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท คุณได้รถออปชั่นครบอย่างนี้ไปเลยนะครับ พวงมาลัย multifunction เรียบร้อยสั่งการผ่านพวงมาลัยได้เลย คันนี้ไมล์แค่ แปดหมื่นห้าพัน คุณได้รถที่แบบเครื่องสภาพใหม่นะครับ สภาพชนป้ายแดงได้เลย แล้วราคา สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่ได้มีมาบ่อยๆ ตัวรถสวยนะครับ คอนโซลดำตรงนี้ปกติเลยนะครับ ข้างในคอมคอนเอ่อคุมโทนด้วยสีดำนะครับ ลิ้นล้วนไปบ้างขออภัย อันนี้ ไม่โทษกัน ใครที่อยู่ไกลคุณผู้ชม ไม่มีเวลามาออกรถออกได้ด้วยนะ เนื่องจากเรามีสถาบันทางการเงินมากกว่า สิบ สถาบันเลย เรามีบริการจัดเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่บ้านท่านผู้ชมเลยนะ แล้วเราก็มีรถสไลด์ถึงหน้าบ้านท่านผู้ชมด้วย ไม่ว่าท่านจะมีปัญหาอะไรทักมาติดต่อผมก่อนได้นะครับ สอบถามได้เรายินดีให้คำปรึกษาฟรีนะครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆเลย ปุ๊บ อ่ะตัวเครื่องเดิมเดิมไหมเดี๋ยวพาไปดูตัวเครื่องนะครับ นิ่งไหมเดี๋ยวพาไปดูตัวเครื่องว่ามีมันมีปัญหาไหมนั่นเองนะครับ มาต่อกันในส่วนของตัวเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูว่ามันเดิมขนาดไหนนะครับ นิ่งไหมเครื่องครับ เครื่องปกติเลย ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับ เก่าตามสภาพตามอายุการใช้งานนะ แต่มาแค่ แปดหมื่น โลนะครับ ไม่สะเทือนเครื่องอย่าง โตโยต้า แน่นอน แต่หลายคนคงรู้นะครับ เครื่อง โตโยต้า เนี่ย บำรุงง่ายนะครับ เข้าอู่ไหนใครซ่อมได้หมดเลย อู่ไหนซ่อมไม่ได้ ไม่ต้องครับ ไม่ต้องเข้านะครับ ปิดอู่ไปเลยอู่นั้น <laughs> ครับ โครงสร้างการันตีบอดี้เดิมคุณผู้ชมดูนะครับเหลี่ยมสันการประกอบนะครับ ไม่มีบิดเบี้ยวเลยตัวคารถ ตัวคารถเนี่ยบอกได้เลยว่าสำคัญมากนะครับสำคัญยังไงมันเป็นตัวตัวหลักนะครับ หัวหลักของเครื่องเลย หากมันบิดเบี้ยวอ่ะมันหมายความว่ามันโดนชนมานั่นเองนะครับ อันนี้ผมให้เป็นเกร็ดความรู้อีกเกร็ดความรู้หนึ่งเลย แล้วดูตัวน็อตคุณผู้ชมไม่มีขยับเลยครับ ไม่มีรอยไขเนียนกริบ ที่ไม่เนียนเพราะอะไร เพราะฝุ่นนะครับ อันนี้ติดตลกนิดหน่อย ครับ พวกรูระบายอากาศปกติเลยครับ ตัวฝากระโปรงรถไม่มีการเปลี่ยนเลยนะ แบตเตอรี่ครับเดี๋ยวเราดูแลให้นะ ไม่ต้องห่วง แล้วก็น้ำมันเครื่องเกียร์เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ด้วยนะครับผมตัวเครื่องใช้งานได้ปกติเลยไฟหน้าติดปกติเลยครับ ไม่มีตรงไหนน่าเป็นห่วง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน กับ Toyota Yaris หนึ่งจุดห้า เอ้ย หนึ่งจุดสอง ตัว G รถปี สองพันสิบสี่ ครับ เลขไมล์การใช้งาน แปดหมื่นห้าพัน นะครับ และผมรับประกันกล้ารับประกันเลยว่าคุณได้รถสภาพดีไปใช้งานแน่นอน ในราคาแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นเนี่ย สี่พันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ผ่อนถูกมากๆนะครับเหลือกินเหลือใช้ในชีวิตประจำวันใครที่ต้องการรถไว้ใช้งานเฉยๆนะครับ รถออปชั่นครบไม่ขาดแนะนำคันนี้เลยคุณผู้ชม เป็นรถมือสองที่สภาพดีการันตีโครงสร้างบอดี้เดิมนะครับ และราคาถูก คันนี้ตอบโจทย์สุดๆ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ครับ เอาเบอร์นี้แอดไลน์ได้เช่นกัน ถ้าใครแอดไลน์มานะครับ ผมจะส่งรายละเอียดให้ได้ดีกว่านั่นเอง หรือจะเป็น ไลน์ ไอ ดี ครับ P R E M J I I T โทรมาก่อนได้คุณผู้ชม แล้วบอกก่อนนะว่าในระหว่างที่คุณผู้ชมดูคลิปนี้อยู่ รถคันนี้อาจจะโดนจองไว้แล้วก็ได้นะครับรีบติดต่อผมมานะครับผมเดี๋ยวผมยินดีพาดูแลท่านผู้ชมตั้งแต่ต้นยันจบเลยนะครับผมคลิปนี้แค่นี้ครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับผม